วันนี้ Thai Fah Talk ครั้งที่ 3 แล้วค่ะ วันนี้สนุกตื่นเต้นและได้ความรู้พร้อมความมั่งคั่งค่ะ วันนี้นะคะโค้ชวามาแบ่งปันนิสัยการโค้ชจากหนังสือ The Coaching Habit เล่มนี้ค่ะ หนังสือ The Coaching Habit นะคะ ซึ่งโค้ชวาเปิดอบรมมาแล้ว 2 รุ่นค่ะกำลังจะเปิดในรุ่นที่ 3 นะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักทายมาคุยกันได้ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ช่วงที่ 2 เป็นช่วงเคล็ดลับสุดยอดค่ะ ที่พี่รัชนีนำคำถามจาก The Coaching Habit เนี่ยค่ะ มาตั้งคำถามและใช้ในการจัดกระเป๋าตังค่ะ เลือกกระเป๋าตังจัดกระเป๋าตังคุยกับเงินในกระเป๋าตังค่ะ เพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ โอ้วันนี้มันสุดยอดมากมันแบบระเบิดจริงๆค่ะ มันระเบิดจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวโค้ชวาก็จะแบ่งปันคลิปนะคะ ที่พี่รัฐได้แชร์ให้กับพวกเราฟังเนี่ยมาให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ติดตามดีๆค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ครั้งที่ 4 มีแน่นอนค่ะ ในเดือนตุลาคมแล้วมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ